สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ 11.1 นะคะ การวัดปริมาตรและความจุเป็นมิลลิลิตร สำหรับในข้อที่ 1 นี้นะคะ ให้อ่านปริมาตรและเติมคำตอบ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ในข้อแรกนี้นะคะ เติมน้ำ น้ำอยู่ที่ ขอบเส้น ล่างนี้เลยนะคะ ซึ่ง จากถ้วยตวงนี้ ถ้าเติมน้ำมาถึงเส้นบน ก็คือขอบนี้ ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 1,000 ml ซึ่ง 1,000 ml ในที่นี้ก็คือ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเอง ซึ่ง 1,000 มิลลิลิตรมีค่าเท่ากับ 1 ลิตร ดังนั้นเด็กๆสังเกต ถ้าครึ่งถ้วย ก็คือ 500 มิลลิลิตร แสดงว่า เส้นนี้เด็กๆลองดูว่ามีทั้งหมดกี่ช่องนะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 3 4 5 มี 5 ช่อง หรือ 5 เส้น ถ้านับไปถึงเส้นบน 6 7 8 9 10 10 ช่อง แสดงว่ามีทั้งหมด 10 ช่อง และมีปริมาตร 1,000 มิลลิลิตร ถ้าช่องเดียว ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 100 มิลลิลิตรนั่นเอง ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ปริมาตรของน้ำก็จะอยู่ที่ 100 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 2 นะคะ ปริมาตรของน้ำอยู่ที่ขอบเส้น 100 พอดีเลย แสดงว่าน้ำในถ้วยตวงนี้นะคะ มีปริมาตร 100 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 3 นะคะ น้ำในถ้วยตวงอยู่ที่เส้น 100 ml นั่นก็คือ 100 มิลลิลิตรอีกเช่นกันนะคะ ต่อไปในข้อ 4 นะคะ น้ำในถ้วยตวงนะคะ เลยเลข 500 ไปใช่ไหมคะ ซึ่งเราทราบว่า 1 ช่อง จะมีปริมาตรคือ 100 มิลลิลิตร ดังนั้นถ้านับต่อไป 500 ก็ 600 700 แสดงว่า ปริมาตรของน้ำในถ้วยตวงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 700 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 5 นะคะ น้ำในถ้วยตวงนี้นะคะ เลยเลข 100 ไปก็คือ เลย 100 มิลลิลิตรไป โดยที่เลยไปครึ่งช่อง ถ้า 1 ช่องคือ 100 มิลลิลิตร ครึ่งเดียวก็คือ 100 หาร 2 หรือ 100 แบ่งครึ่งก็คือ 50 แสดงว่าปริมาตรของน้ำนี้นะคะ ก็จะเป็น 100 บวกอีก 50 ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 150 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 6 นะคะ จากแก้วนี้นะคะ น้ำอยู่ที่เส้นซึ่งตรงกับเลข 20 แสดงว่าปริมาตรของน้ำในถ้วยตวงนี้ก็คือ 20 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อ 7 นะคะ ปริมาตรของน้ำที่อยู่ที่กระบอกตวงนี้นะคะ ดูจากแว่นขยาย คือเลยเลข 400 ไป ทีนี้เลยไปอีกกี่ช่องเล็กๆ ถ้าระหว่างช่องมีปริมาตรก็คือ 100 มิลลิลิตรใช่ไหมคะ แสดงว่าในระหว่างช่องนี้มีช่องอีก 10 ช่องที่เป็นช่องเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ถ้า 100 แบ่งออกเป็น 10 ช่อง แสดงว่า 1 ช่องก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 10 มิลลิลิตรนั่นเอง ทีนี้น้ำนะคะ เลยเลข 400 มาอีก 3 ช่องเล็กๆ ตรงนี้ 3 ช่องช่องละ 10 ก็คือ 30 แสดงว่าปริมาตรน้ำในกระบอกตวงนี้นะคะ คือ 400 และบวกอีก 30 ก็จะได้เท่ากับ 430 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 8 นะคะ กระบอกตวงนี้นะคะ น้ำอยู่ที่เลข 20 พอดี แสดงว่าน้ำในกระบอกตวงนี้ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 20 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 9 นะคะ จากกระบอกตวงนี้นะคะ น้ำเลยเลข 30 ไป แสดงว่าต้องมีปริมาตรอยู่ที่ 30 มิลลิลิตรในเบื้องต้น ทีนี้จากช่องนี้เด็กๆสังเกต 30 แล้วไป 40 ช่องเล็กๆตรงนี้มีทั้งหมด 10 ช่อง ห่างกันอยู่ 10 และช่องเล็กๆก็มีทั้งหมด 10 ช่อง แสดงว่าถ้าช่องเดียว ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 1 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ และเลยไปอีก 5 ช่องเล็กๆแบบนี้ ก็แปลว่าเลยไปอีก 5 มิลลิลิตร ก็ 30 บวก 5 ก็จะได้ปริมาตรอยู่ที่ 35 มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 10 นะคะ ใส่น้ำลงไปในกระบอกตวงนะคะ เด็กๆสังเกตว่ายังไม่ถึง200มิลลิลิตรนะคะ ขาดไป1ช่อง เด็กๆมาดูว่าระหว่างช่องห่างกันเท่าไหร่ จาก100และไป200แสดงว่าห่างกันอยู่ที่ ช่องละ100มิลลิลิตร ถ้าแบ่งเป็นช่องเล็กๆ10ช่อง100แบ่งออกเป็น10แสดงว่า1ช่องก็จะเป็น10มิลลิลิตรใช่ไหมคะ ทีนี้ เลยเลข100ไป ขาดอีกช่องเดียวจะถึง200แสดงว่าถ้ามี10ช่องก็ลดลงไป1ช่องก็เหลือ9ช่อง9ช่องช่องละ10ก็จะได้เท่ากับ90ซึ่งเลย100ไปแสดงว่ามี100แล้วก็เลย100ไปอีก9ช่องช่องละ10ก็คือ90บวกอีก90ก็จะได้เท่ากับ190มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่11ปริมาตรของน้ำในกระบอกตวงนี้นะคะ น้ำเลยเลข80ไปแสดงว่ามี80มิลลิลิตรแน่นอน ทีนี้ช่องระยะห่างของช่องนะคะจาก80ไป90มีทั้งหมด10ช่องแสดงว่าช่องเล็กๆนี้คือช่องละ1มิลลิลิตรนั่นเอง เลยไปทั้งหมด3ช่อง ก็บวกอีก3มิลลิลิตรแสดงว่าปริมาตรจะได้เท่ากับ83มิลลิลิตร และข้อที่12นะคะ น้ำเลย15ไปแสดงว่ามี15มิลลิลิตรแน่นอนเลยไปอีก1ช่องจาก15แล้วไป20ตรงนี้มี5ช่องเล็กๆก็คือช่องละ1มิลลิลิตรเลยไปอีก1ช่องก็บวกอีก1นะคะ แสดงว่าในข้อนี้ปริมาตรก็จะได้เท่ากับ16มิลลิลิตร ต่อไปในหน้าที่113นะคะ เติมคำตอบจากภาพนี้นะคะน้ำมะม่วงเมื่อนำมาเทใส่ถ้วยตวง แล้วขอบน้ำนะคะเลยเลข200ไป นั่นหมายความว่ามี200ทีนี้ เลยเลข200ไปอีกครึ่งช่องจาก100ไป200จาก200ไป300แสดงว่าแต่ละช่องห่างกันอยู่ที่100มิลลิลิตรถ้าเลยไปอีกครึ่งหนึ่งครึ่งของ100ก็คือต้องบวกอีก50แสดงว่าน้ำมะม่วงนี้นะคะมีปริมาตรอยู่ที่250มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่2นะคะน้ำอัดลมเทใส่กระบอกตวงนะคะ จากภาพนี้นะคะ น้ำอัดลมเลย300ไป โดยที่เลย300ไปอีก2ช่องเล็กๆตรงนี้นะคะ ในช่องเล็กๆนั้นนะคะ ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ช่องละ10มิลลิลิตรถ้าเลยไป2ช่องแสดงว่า บวกอีก20ข้อนี้น้ำอัดลมก็จะมีปริมาตรอยู่ที่320มิลลิลิตร ต่อไปในข้อที่ 3 นะคะ น้ำส้มสายชูเต็มแก้วมีปริมาตร จากภาพนี้นะคะน้ำส้มสายชูเต็มแก้วเลยนำมาเทใส่ ถ้วยตวงนะคะ อยู่ที่ 20 แล้วก็เลย 20 ไปอีกครึ่งหนึ่ง จาก 20 ไป 40 จาก 40 ไป 60 แสดงว่า ห่างกันอยู่ที่ ช่องละ 20 ครึ่งหนึ่งของ 20 ก็คือ 10 ก็บวกเพิ่มไปอีก 10 นะคะ แสดงว่าน้ำส้มสายชูเต็มแก้วนี้มีปริมาตรอยู่ที่ 30 มิลลิลิตร แก้วนี้มีความจุ ในเมื่อโจทย์บอกมาแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำส้มสายชูเต็มแก้วเลยก็คือแก้วนี้ คือเต็มแก้วแล้วนะคะ นำมาเทแล้วเราได้ปริมาตรอยู่ที่ 30 มิลลิลิตร ดังนั้นแก้วนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ 30 มิลลิลิตร เช่นเดียวกัน ต่อไปในข้อที่ 4 นะคะ นมเปรี้ยวมีปริมาตร เลยเลข 80 ไปนะคะ และเลยไปอีก 5 ช่องตรงนี้ อยู่ที่เส้นกลางพอดี จาก 80 ไป 90 ห่างกันอยู่ 10 แสดงว่า 1 ช่องเล็กๆ ก็จะมีปริมาตรก็คือ 1 มิลลิลิตรด้วยเช่นเดียวกัน เลยไปอีก 5 ช่องเล็กๆ ก็บวกอีก 5 นมเปรี้ยวนี้ก็จะมีปริมาตรอยู่ที่ 85 มิลลิลิตร และข้อที่ 5 นะคะ น้ำยาล้างจานเต็มขวดมีปริมาตร จากภาพนี้นะคะนำน้ำยาล้างจานมาเทใส่ถ้วยตวง โดย เต็มถ้วยตวง 1 ถ้วย นั่นคือ 1 ลิตร หรือ 1,000 มิลลิลิตร และต้องใส่ในถ้วยตวงถ้วยที่ 2 อีกนะคะ ซึ่งไม่เต็มถ้วย แต่เส้นมาอยู่ที่ช่องที่เท่าไหร่คะ ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 อยู่ที่ช่องที่ 8 หรือเส้นที่ 8 และในถ้วยนี้นะคะ มีทั้งหมด 10 ช่อง 1,000 แสดงว่า 1 ช่องก็คือช่องละ 100 มิลลิลิตร ไปถึงช่องที่ 8 ก็คือ 800 มิลลิลิตร และถ้วยตวงแรกคือ 1,000 มิลลิลิตร ใช่ไหมคะ รวมกัน 1,000 บวก 800 ก็จะได้เท่ากับ 1,800 มิลลิลิตร ขวดนี้มีความจุ น้ำยาล้างจานนะคะ เต็มขวดเลย เอามาเทได้ปริมาตร 1,800 มิลลิลิตร แสดงว่าเราเติมน้ำยาล้างจานไปเพิ่มเติมจากขวดนี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นขวดนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ 1,800 มิลลิลิตรด้วยเช่นเดียวกัน